วินเนอร์
อย่าทำบัตรหายก็พอค่ะ
นาย
แสดงทุกครั้งก่อนขึ้นรถไฟได้เลยนะคะ
วินเนอร์
ระวังพ่วงหลังนะคะ จุดของพวกเราอาคารสีฟ้าเป็นอาคารการแสดงแมวน้ำและความสามารถของสัตว์ จะมีทุกวันค่ะวันละ2รอบค่ะ วันนี้พิเศษมี3รอบค่ะ รอบแรก11นาฬิกาค่ะ รอบที่2 12นาฬิกา30นาทีค่ะ และรอบสุดท้ายค่ะ 14นาฬิกา30ถัดมาตรงนี้เลยค่ะ สัตว์โลกใต้น้ำเป็นที่ของฮิปโปแคระและนากขนเรียบค่ะ ด้านหน้าซ้ายมือเราจะเจอกับบ้านของพี่เต่ายักษ์ค่ะ เป็นเต่ายักษ์อัลดาบ้าและซูคาตา เป็นเต่ายักษ์ที่มีขนาดใหญ่อันดับ2และ3ของโลกค่ะ จุดนี้เราเป็นจุดจอดรถแรกค่ะ อาคารกบยักษ์หรือว่าอาคารสัตว์เลื้อยคลาน ด้านในอาคารก็จะมีงูมีพิษ งูไม่มีพิษรวมถึงงูยักษ์อนาคอนดาด้วยค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะเป็นที่ของเต่าหงดำค่ะติดกันเป็นจระเข้น้ำจืดด้านในเป็นจระเข้เคแมนขวามือค่ะลิงชิมแปนซีเป็นลิงที่ไม่มีหางค่ะแต่มีความเฉลียวฉลาดเชี่ยวชาญมนุษย์ถึง
นายนายลิงนาย
98% ค่ะ
ลิงลิง พาหลานหน่อยมาเที่ยวสวนสัตว์ครับผม ช่องชาติชาย พาลุยนะผม ครับ นะครับ เฮ้ย เฮ้ย นาย ครับนำวินเนอร์มาเที่ยวสวนสัตว์ครับ ไอ้ละละไอ้นะ
สีมาทา
อันนี้นี่
<laughs>
ก๊อตน้องเขาบอกว่าเขาอยู่ปไหนอ่ะป .6
โอ้ยได้ เป๋าเป๋า